วันหยุดสุดสัปดาห์นี้ใครมี plan ไปเที่ยวรับลมชิลๆที่ทะเลกับครอบครัวหรือแก๊งเพื่อน เดินทางง่ายไม่ไกลจากกรุงเทพ ตามชิลไปไหนไปเช็คอินกับ9ที่พักเกาะเสม็ดบรรยากาศสุดชิล พักได้ยกแก๊ง อัปเดตใหม่ล่าสุด ไปเดินเล่นสัมผัสหาดทรายสีขาว เอาเท้าจุ่มน้ำทะเลใสๆ พร้อมห้องพักสะดวกสบาย รับรองว่าเหมาะกับการพาครอบครัวและพาเพื่อนมาพักสุดๆค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย ประเดิมที่แรกกับ Samed Cabana Resort ตั้งอยู่บริเวณอ่าววงเดือน บรรยากาศเป็นส่วนตัว ออกแบบสไตล์บังกะโล มีห้องพักบริการทั้งหมด 5 รูปแบบ หากใครมาเป็นครอบครัวอยากได้ห้องพักพื้นที่กว้างๆ แนะนำห้อง Family Room ค่ะ เข้าพักได้ 4 คน และห้อง Poolside เป็นบ้าน 2 ชั้นมี 3 หลัง ซึ่งแต่ละหลังจะมีห้องพักอยู่ 4 ห้อง มีสระว่ายน้ำอยู่กึ่งกลาง นอกจากห้องพักสวยแล้วก็มีร้านอาหาร และที่นั่งชิลพักผ่อนริมชายหาดด้วยค่ะ บอกเลยว่าวิวสวยมากๆ ยกแก๊งมาเช็คอินกันต่อที่ SummerDay Beach Resort เป็นที่พักขนาดเล็ก ตั้งอยู่บริเวณหาดทรายแก้ว ตัวที่พักตกแต่งสไตล์ loft มีความเท่ ดูสบายน่าพักผ่อน มีห้องพักให้บริการเพียง 6 ห้องเท่านั้นค่ะ โดยทุกห้องหันหน้าออกไปยังทะเล เรียกได้ว่าตื่นนอนขึ้นมาก็ได้เห็นวิวสวยๆของทะเลจากเตียงนอนกันเลยค่ะ ซึ่งห้องพักก็มีตั้งแต่ห้องสำหรับ 2 คน ไปจนถึงครอบครัว รองรับได้ 4 คน ภายในห้องพักมีเตียงใหญ่ 2 เตียง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ตกเย็นก็ออกมานั่งชิลริมชายหาดกันได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆให้ทำเยอะมาก ทั้งดำน้ำดูปะการัง ตกหมึก หรือเช่ามอเตอร์ไซค์ขี่เที่ยวรอบเกาะก็ฟินมากเลยล่ะค่ะ ใครอยากมาพักผ่อนสุดชิลกับกลุ่มเพื่อน ขอแนะนำบ้านเพลินเกาะเสม็ด เป็นที่พักเล็กๆ มีห้องพักให้บริการทั้งหมด 4 ห้องเท่านั้น ซึ่งถ้าใครอยากมาปาร์ตี้ hang out กับครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อน ก็สามารถเหมาทั้งที่พักได้นะคะ รับรองได้ประมาณ 12 คนค่ะ ขอบอกเลยว่าการตกแต่งที่นี่น่ารักมากๆค่ะ มีความอบอุ่นในสไตล์ minimal cozy ภายในห้องเน้นใช้โทนสีขาวและเฟอร์นิเจอร์ไม้ ด้านหน้าห้องพักมีม้านั่งและเปลตะข่าย จะมานั่งเพลินๆ หรือนั่งทำงานก็ชิลมากๆค่ะ มาต่อกันที่แสงเทียนบีชรีสอร์ท ตัวที่พักจะสร้างเป็นบ้านหลังเล็กๆ ตั้งอยู่บนหน้าผา หันหน้าเข้าสู่ทะเล มีทั้งหมด 40 ห้อง ซึ่งห้องพักจะมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลยล่ะค่ะ สำหรับห้องครอบครัวเราขอแนะนำห้อง Family Sea View ห้องพักขนาดใหญ่ ภายในมีเตียงนอนขนาด King Size 2 เตียง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก ทั้งทีวี ไดร์เป่าผม เครื่องปรับอากาศ เครื่องทำน้ำอุ่น และระเบียงที่เปิดมาก็จะเจอกับวิวทะเล วิวดีมากๆค่ะ นอกจากมุมพักผ่อนในห้องพักแล้ว บริเวณรอบๆรีสอร์ทก็มีมุมให้เราผ่อนคลายหลากหลายมุมเลยล่ะค่ะ ใครชอบบรรยากาศแบบธรรมชาติ โอบล้อมไปด้วยต้นไม้สีเขียวและทะเล แนะนำที่นี่เลยค่ะ เสม็ดไฮเวย์รีสอร์ท เป็นที่พักสไตล์บังกะโล ตั้งอยู่อ่าวน้อยหน่า บรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบเป็นส่วนตัว มีห้องพักบริการทั้งหมด 54 ห้อง จะมาเป็นคู่รักหรือกลุ่มใหญ่ก็มีห้องพักรองรับค่ะ ห้องพักกว้างขวาง พร้อมเตียงนุ่มๆน่านอนมาก ใครอยากออกมาพักผ่อนสุดชิลนอกห้อง ก็มีให้เลือกหลากหลายมุมเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำที่มีทั้งสระเด็กและสระผู้ใหญ่ บีชบาร์ริมทะเลที่ให้บริการเครื่องดื่มตลอดทั้งวัน หรือจะนอนอาบแดดริมทะเลก็ได้ค่ะ อีกทั้งยังมีกิจกรรมสนุกๆรองรับเยอะเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเหมาะจะแท็กทีมเพื่อนๆและครอบครัวมาพักผ่อนมากๆ ลาลูนบีชรีสอร์ทที่พักสวยสไตล์ modern loft ตั้งอยู่ใจกลางอ่าววงเดือน บอกเลยว่าสวยถูกใจสายเซลฟี่อย่างแน่นอน อีกทั้งยังสามารถเดินลงเล่นน้ำทะเลได้อย่างสบายๆเลยล่ะค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกส่วนกลางก็มีสระว่ายน้ำ ซึ่งแบ่งเป็นสระเด็กและสระผู้ใหญ่ สามารถเล่นน้ำสนุกได้ทั้งครอบครัว รวมถึงมุมนั่งเล่นที่จัดเป็น bean bag ให้เรานั่งชิลกันค่ะ ในส่วนของห้องพักก็มีให้เลือกทั้งแบบคู่รักและแบบครอบครัว สามารถเข้าพักได้สูงสุด 3 คน ภายในห้องกว้างขวาง และมีระเบียงให้ออกมาชมวิวทะเลกันด้วยค่ะ ใครกำลังมองหาที่พักเสม็ดสำหรับครอบครัวอยู่ เราว่าที่นี่ก็น่ามาเช็คอินมากๆเลยล่ะค่ะ มาต่อกับอีกหนึ่งที่พักเสม็ดสำหรับครอบครัว อย่างธรรมตาสลีปแอนด์คาเฟ่ที่พักสุดชิค ตั้งอยู่ในเขตชุมชนของเกาะเสม็ด ใกล้ท่าเรือหน้าด่านและหาดทรายแก้ว ลักษณะเป็นอาคาร2ชั้น ด้านบนเป็นส่วนของห้องพัก ส่วนชั้นล่างเป็นคาเฟ่ ซึ่งห้องพักมีด้วยกัน4ห้อง แบ่งเป็นห้องสำหรับ2คน และห้องสำหรับครอบครัว4คน ภายในตกแต่งสไตล์มินิมอลเรียบง่าย บอกเลยว่าน่ารักมากๆค่ะ ทำให้นอนหลับสบายตลอดทั้งคืนอย่างแน่นอน อ่าวช่อแกรนด์วิวไฮอเวย์รีสอร์ทที่พักบรรยากาศสุดชิลอยู่ริมชายหาดอ่าวช่อ เป็นที่พักสำหรับใครที่อยากพาครอบครัวมาพักผ่อน หลบหนีจากความวุ่นวาย สัมผัสกับน้ำทะเลใสๆหาดทรายขาวๆ มีห้องพักให้เลือกหลากหลายรูปแบบ ทั้งคู่รักและครอบครัว มีมุมพักผ่อนริมชายหาดรับลมทะเล เอาเป็นว่าใครอยากมาพักผ่อนแบบเงียบสงบวิวสวย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ต้องห้ามพลาดที่นี่เลยล่ะค่ะ ที่พักเกาะเสม็ดยกแก๊งที่สุดท้ายที่เราจะพามาเช็คอิน กับเสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ทที่พักสุดชิลบนหาดทรายแก้ว วิวสวยปังมาก ออกแบบดีไซน์สวยเก๋ด้วยสไตล์ loft มีห้องพักให้บริการทั้งหมด 8 รูปแบบ ใครมาเป็นครอบครัว แนะนำห้อง One Family Room และห้อง Two Family Room เข้าพักได้สูงสุด 4 คน ห้องพักกว้างขวาง พักผ่อนกันได้อย่างสะดวกสบายเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ก็มีกิจกรรมให้ทำตลอดทั้งวันเลยล่ะค่ะ รับรองว่ามาที่นี่ไม่มีเบื่ออย่างแน่นอน
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนลและติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา